จ้าสบายดีพี่น้องมา่อดทงไนทงหน้าเลยเด้อบันนี้เด้อบันนี้สิผ้าเบ่งส้มวิวส้มวิวก่อนพี่น้องเที่ยงหน้านี่น้อยนี่ยเลยน้องนี่เห็นบ่เพิ่นกระแลวแล้วอาแล้วเขาแล้วน้ำแล้วน้อนเลยว่านี่ม่นคูบ่บ่าหาออกมาเยี่ยมยามมาสันเขาสำ้ำมคขีอยู่ทงไหทงหน้า พนวะนองเป็นอ่าอ,อีกข้อหนึง่งประเภทน,นี้หนึ่งพี่น้งนนองของเศร้าผุดของเฮาหรือาาว่าเศร้าเล่าของเฮาเนาะที่ได้นับถือนับถือทางด้านศาสนาะพนกับางเทือกกะเวลาเกี่ยวอ,อยู่พนกัได้ที่มุ่นคู่บาอาจารย์มาไอตอนนั้นก็ได้ในห้องเยี่ยงอันนี้ป้ามาแต่น้องด้วยนี่ <c oughs> มสมสสดาน่งงกระเีีถ้ากูกนะาบาร์พันยางเลาะตามทงหน้าตามทางเนาะเลาะไปนี่ละเลาะละ่องมองมีนมคนนอนห้นอนหน้าแถวทง,ทงหน้าทงหน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น,อน้องนี่เห็นบ่เลี้ยงไก่อยู่ทงไหน้ทงหน้าโอ้โธ่ ใจง่วงอยู่้มันกระดักกระดดเหนตัวบักไงบักไงแล้วไ่เลยนงเขานี่เนาะอันนี้กระนอนอยู่เที่งหน้าแล้วแล้วเขาพ่นอยู่นั่นนี้ก็ดีปลาทูกุ้งหมกเผากับหมักเผากับักบช่งสูงเนาะน้องมึงก่อน

ฮัลโหลทุงฮัลโหลทุงพอดีลมพัดวิ่วเดืนอดนสิบสองเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนสิบสองแล้วเดี๋ยวนี้ถือว่าเกี่ยวแถวนีถือว่าแล้วเลยน,ะน,น,น,นาะพี่น้องยัางกะเต่ปันแบบนี้เนาะ อ่าแล้วหมดแล้วติยังตั้งแต่ปั่นบ่สิไปปั่นเออโอ้กองข้าวใหญ่ซะน้อปีนี้น้อเสียงข้าวไผพระก็ว่าต่อๆๆหลังจากนั้นทงครูบาอาจารย์เนาะเพิ่นก็ได้สรรพัฒนาพนพี่น้องอยู่ทงหทงนาพี่เด้อบ่ดเด้อ ตามทงให้ทงหน้าพี่ละนาออยู่เขตบ้านหวยนครแกซ้อนเคืองสวรรน์เขตดวยพี่น้องด้วฮะผ้าให้ึงธรรมศาสตร์ชุดสวยงดงามพี่นอ้องฮะพใดีเขามาเมืองมาส้มมาฮอดนี้เนาะก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อรำรวยเฮงเฮงมาสุขสุขค,คนเขากล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง